อ๋อสวัสดีครับครับสวัสดีครับ อ๋อเพิ่งเพิ่งไปล้างแผลมาครับ อ๋อ
แผลยังไม่ดี
แผลยังไม่ดี
นี่เป็นเบาหวาน นี่ที่แกะกลับ
อ๋อ
นี่
โดนโดนโดนงูกัดก่อน
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นเบาหวาน
เบาหวาน
อาการของก๊ะเป็นยังไงบ้างครับในตอนนี้
เนี่ย รู้สึกดี
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ได้เจ็บ
ไม่ได้เจ็บอะไรใช่ไหม
ไม่
อืม ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะ
ใช่ค่ะ
กำลังใจยังดีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แฟนทำงานคนเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะอันเดี๋ยวผมเอาถุงยังชีพให้นะ
อ๋อ
อืม อ่ะงั้นก็ให้เป็นถุงยังชีพไปนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเงินช่วยเหลือ เล็กๆน้อยๆนะครับนะ
ค่ะ
โอเคครับ เผื่อกะไว้ซื้ออะไรเนาะ
ไม่เข้ากิน
อืมไม่ซื้อข้าวกินก็ยังได้นี่ก็ยังนะ
ค่ะ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ อ่ะเอาขนม เห็นไหมขนมมาไหม โอ้ เอาเอาลูก โอเค อ่ะ อ่า